ลังกระดาษน้ำหนักกว่า 500 กิโลกรัม ที่ต้องใช้พื้นที่จัดเก็บเกือบ 2 สนามแบดมินตัน แต่เมื่อนำมาผ่านขั้นตอนของเครื่องอัดวัสดุ ก็สามารถบีบอัดให้เหลือเพียงรูปทรงสี่เหลี่ยม ขนาด 1.2 เมตร คูณ 0.7 เมตร คูณ 1.1 เมตร หรือลดลงในอัตรา 1 ต่อ 20 ภายในเวลาเพียง 3-5 นาที นวัตกรรมกำจัดขยะที่นำมาแสดงภายในงานแสดงสินค้าอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิต การแปรรูป และบรรจุภัณฑ์
หน้าที่หลักๆของมันเนี่ยก็คือ จะลดขนาดของแพคเกจจิ้งต่างๆ เช่นกระดาษลูกฟูก ขวด PET กระป๋อง หรือว่าเป็นฟอยล์ต่างๆนะครับผมให้มีขนาดเล็กลง ซึ่งจะส่งผลดีในการ ขนส่งเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งได้ถึง 10 เท่านะครับผม
ขณะที่โรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งในประเทศไทย นอกจากจะให้ความสนใจกับการนำนวัตกรรมกำจัดขยะจากโรงงานแล้ว อีกทางหนึ่งคือการใช้นวัตกรรมในการรีไซเคิลขยะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
ขยะนอกจากจะแปลงเป็นเงินได้แล้วนะคะ ยังสามารถนำมาแปรรูปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ อย่างศาลาไทยหลังนี้ค่ะ ที่มีมูลค่าถึง 350,000 บาททำจากกระดาษทั้งหลัง โดยมีส่วนผสมของกระดาษรีไซเคิลถึง15%ค่ะ
รีบอร์ด คือวัสดุที่ทำมาจากเยื่อกระดาษใหม่85%ส่วนอีก15%เป็นกระดาษรีไซเคิล ผ่านเทคโนโลยีการขึ้นรูปด้วยระบบที่ทันสมัย จุดเด่นคือกันความชื้น รองรับน้ำหนักได้ถึง 70 กิโลกรัมต่อรีบอร์ด 1 ตารางเซนติเมตร หรือรองรับน้ำหนักของรถยนต์ได้ 1 คัน ส่วนกระดาษที่นำมาใช้เป็นผิวหน้า มีความหนาเทียบเท่ากระดาษ 500 แกรม ทนน้ำ กันความชื้นได้ดีทำให้พิมพ์รูปและสีได้ง่ายและติดทน อีกทั้งยังใช้ซ้ำได้ไม่ต่ำกว่า 10 ครั้ง นั่นหมายถึงการลดปริมาณขยะได้ถึง 10 เท่า
ทำเป็น Exhibition Booth ทำเป็นศาลาไทย ทำเป็นบอร์ดนิทรรศการที่ทันสมัยได้ แล้วก็มีน้ำหนักเบา สามารถถอดประกอบได้ สามารถนำไปใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกได้ สุดท้ายของวงจรชีวิตของกระดาษรีบอร์ด ก็สามารถจะไปรีไซเคิลเป็นกระดาษได้ 100%
ในขณะที่แต่ละปี ประเทศไทยมีปริมาณขยะเพิ่มขึ้น ปีละ 2.65 ล้านตัน โดย77%เป็นของเสียจากภาคอุตสาหกรรม หรือมากถึง 2.04 ล้านตัน ส่วนที่เหลืออีก23%มาจากชุมชน ดังนั้นการนำนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาร่วมใช้กับการรณรงค์ไม่ให้ทิ้งขยะ จึงเป็นอีกทางออกหนึ่งที่จะช่วยลดปริมาณขยะในประเทศลงได้ ศิริพงษ์ประยงแย้มถ่ายภาพ ninnillaya ตรีวรวัฒน์ PPTV รายงาน